สวัสดีครับผม อ่า เรามาชม ต้นสละสุมาลีครับที่กำลังปลูกครับ กำลังแทงยอดแล้วนะครับผมเห็นไหมกำลังต่อยอดแล้วครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ชมนะครับว่าการปลูกสละสุมาลี หลักๆทำยังไงนะครับ ผมเองก็รู้ว่าทำยังไง แต่ ด้วยที่ผมเลือกที่จะปลูก ช่วง หน้าฝนให้ฝนช่ำๆให้น้ำเยอะๆครับ แทนการทำร่มนะครับ แต่ก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ พอเราไม่ทำร่มให้นะครับ เห็นไหม ใบสวยๆเขาไหม้หมดเลยนะครับ ใบเขาไหม้หมดเลยนะครับ นู่นก็เหมือนกันนะครับ ใบไหม้แต่เขาตายไหมไม่ตายครับ แต่เขาจะโตช้าช่วงนี้ ช่วงประมาณ นี้เขาจะโตช้าหน่อย จนกว่ายอดไม้นี้เขาจะแข็งแรงนะครับ พอยอดไม้นี้เขารับแดดได้เขาสู้แดดได้นะครับ เขาจะเดินเองครับ แต่ถ้าเราไปทำร่ม ทำร่มให้เขา ดีไหมดีโตไวนะครับ แต่เรา ต้นเราเยอะนู่นนะครับ ไปถึงนู่นนู่นนู่น สุดนู่นนะครับ ประมาณ แถวละยี่สิบ แถวละเกือบสิบห้าต้นนะครับ หลายแถวอยู่นะครับสิบห้าต้นแต่เราก็เลย ไม่ได้ทำร่มให้ เราเน้นให้เขา ผมเน้นให้เขาสู้แดดได้ด้วยตัวเขาเองนะครับ เพราะว่า ประคับประคองมากเดี๋ยวต้นมันจะอ่อนแอเอาผมก็เลยว่าอ่ะประมาณนี้แหละ มันคงไม่ตายหรอกนะ ผมคิดว่าประมาณนี้ครับ แต่จริงๆแล้วผมคิดผิดนะครับ เขาไม่ตายก็จริง แต่ใบเขาไหม้หมดเลยนะครับ ใบไหม้กรอบนี่เลยนะครับ อันนี้คือความคิดของผม เป็นความคิดที่ผิดๆนะครับ ของผมนะ แต่ผมก็จะลองนะครับ ลองแบบผิดนี่แหละ อ่า คนอื่นก็แนะนำว่าอย่าทำตามนะครับ ถ้ามีปัญญาทำร่มก็ทำไป ทำเลยครับทำให้ดี ถ้าลงทุนแล้วก็ทำให้ดี ต้นหนึ่งก็ต้นนี้ก็ประมาณ ตีไปอะไรต้นละสามร้อยนะครับ ตอนนอนนอนครับสามร้อย หน่อที่เขาพามาจากสวนจากจังหวัดจันทร์เลยครับ สวนใหญ่จังหวัดจันทร์เลย สวนกำนันอะไรไม่รู้ ผมสั่งเข้ามาเขาส่งให้ไหมครับใบไหม้หมดเลย เขาส่งมาให้แล้วต้นละสองร้อยค่าส่งอีกตีไปแล้วต้นละร้อยก็รวมแล้วประมาณต้นละสามร้อยนะครับค่าใช้จ่าย ตอนหนึ่งต้น นะครับเพราะค่าส่งแพง ค่าต้นไม่เท่าไหร่แต่ค่าส่งแพง อันนี้ก็ พอกิ่งนี้ตายกิ่งนี้เขาเริ่มสู้ได้แดดแล้วแดดได้แล้ว ตัวที่ยอดแทงยอดออกมาเขาคงจะสู้แดดได้นะครับ อันนี้คือสละสุมาลีนะครับ ในสวนของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้นะครับ ช่องคนทำสวนสุรินทร์สระกราวนะครับ สุมาลีผมไม่เยอะนะครับ ผมลงแค่ประมาณ สามสิบต้น สามสิบต้นนะครับ ไม่ได้ลงเยอะ เราเน้นว่า เราไม่มีที่เยอะนะครับ เรามีที่น้อยเราก็เลยแบ่งเป็น ปลูกเป็นในแปลงเดียวกัน สุมาลี โซนหนึ่ง อินทผลัมโซนหนึ่งแล้วก็สละอินโดโซนหนึ่งนะครับ แบ่งสามโซนอยู่ในสวนเดียวกันเลยเราคิดว่าอนาคตถ้า ติดดอกออกผลลูกค้ามาชิม อินทผลัมก็จะได้กินสละอินโดสละสุมาลีด้วย ให้ท่านเลือกทานได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันเพิ่งลงปลูกเหมือนกัน ก็อีกประมาณ สามปีนะครับไม่เกินสามปีได้กินลูกแน่นอนครับ นับตั้งแต่วิดีโอนี้ไปก็นับไปเลยอีกสามปีนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดถูกใจ กดไลค์ช่องคนทำสวนสุรินทร์สกายผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คนทำสวนอื่นๆนะครับเพราะว่าการให้กำลังใจคนทำสวน โดยเฉพาะคนทำสวนด้วยกันก็คือการกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ นั่นคือการให้กำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ผมก็เองก็กดติดตามหลายช่อง ยี่สิบสามสิบ ช่องก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับแต่การกับการกดติดตามช่อง YouTube ก็มันขึ้นตามพอเขาอัปเดตวิดีโอมามันก็จะโชว์แค่ หน้าช่อง YouTube ว่ามีกี่คลิปแล้วที่ยังไม่ดูถ้าเราเกิดเปิดไปดูมันก็จะลบไปเองนะครับแค่นั้นเองนะครับ การกดติดตามทางช่อง YouTube หรือกดไลค์ให้ ไม่มีผลอะไรต่อตัวเรานะครับเหมือนผมกดติดตามก็ไม่ไม่มีผลอะไรเลย ผลดีของเราคือเราได้ติดตามได้ความรู้ดีๆจากสวนอื่นๆเมื่อเราคิดจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งปุ๊บเราก็เข้าไปดูได้นะครับดูข้อมูลเก่าๆที่เรา ติดตามเขาเขาก็จะสอนเราไปเรื่อยๆนะครับผม ก็โอเคประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมครับกดติดตามกดถูกใจช่อง YouTube ช่องคนทำสวนสุรินทร์สกราว ให้ผมคนเดิมด้วยนะครับเจ้าของสวนคนเดิมคนนี้คนเดียวนะครับ ในเขต ประตูระบายน้ำหนองสลา ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าเดียวนะที่ปลูก อินทผลัมด้วยปลูกสละอินโดด้วยปลูกสละสุมาลีด้วยแล้วก็ปลูกมะยงชิดด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกก็ไม่ได้เยอะนะครับ <laughs> อย่างอินทผลัม ไม่เยอะประมาณห้าสิบหกสิบต้นนะครับ แล้วก็ มะยงชิดก็แปดเก้าสิบต้นสละอินโดก็อยู่ประมาณสองร้อยต้น สละสุมาลีก็อยู่ประมาณสามสิบ สี่สิบต้นนะครับแค่นั้น ก็ปลูกเพื่อเรียนรู้แล้วก็ ให้ คนที่มาเที่ยวสวนได้กินหลายๆอย่างนะครับพอมันมีปุ๊บจะได้กินหลายอย่างให้เลือกกินได้นะครับประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับผม